มาทำมื้อดึกงบไม่เกิน 50 บาทกันครับ ของที่ใช้ก็จะมีมาม่าเกาหลี แล้วก็บุฟเฟ่เต้าหู้ปลาจัมโบ้แค่นี้เลยครับ มาเริ่มทำกันเลย ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่มาม่าเกาหลีลงไปต้มก่อน ตามด้วยเครื่องปรุงครับกลิ่นหอม คนและทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยครับบุฟเฟ่เต้าหู้ปลาจัมโบ้ของบิ๊กโบ๊ทใส่ลงไปหมดถุงเลยโอ้ในถุงเขามีหลายแบบนะเพื่อนๆอันนี้โค้กแอบไปเจอมาในตู้เย็นครับต้นหอมโรยลงไปเลยโอ้น่ากินมากอะเสร็จแล้วหน้าตาอย่างน่ากินนะเพื่อนๆมาชิมกันกินเส้นกับเต้าหู้ปลาพร้อมกันแบบนี้เลยนะเพื่อนๆเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงฝากคอมเมนต์บอกโค้กหน่อยนะครับไปครับคำโตๆ เพราะว่าอร่อยเลยเพื่อนๆเต้าหู้ปลากินกับมาม่าเกาหลีเข้ากันสุดๆเลยอะแล้วเพื่อนๆดูขนาดชิ้นของเขาดิเข้ามาแบบเบิ่มๆแบบนี้เลยอะใหญ่สะใจมาก ข้างในเนี่ยเขามีไส้ชีสด้วยนะครับ อร่อย ลูกชิ้นเขามีหลายแบบเลยเนาะ โค้กอย่างชอบอ่ะเมนูนี้เพื่อนๆลองไปทำตามกันนะครับ
โค้กว่า 50 บาทเนี่ยได้ลูกชิ้นเยอะกว่ากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอีกเพื่อนๆ
และตอนนี้เนี่ยบิ๊กโบ๊ทเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับทั้งบุฟเฟ่เต้าหู้ปลาจัมโบ้และบุฟเฟ่ลูกชิ้นปลาจัมโบ้เลย พิเศษราคา 35 บาทจากปกติ 39 บาท
หาซื้อได้ที่ CJ Lotus Go Fresh และ Big C ได้เลย